สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูและนักเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลา ในวันเปิดเทอมวันแรกอย่างเข้มงวด ทหารและชุดอาสาสมัครรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านร่วมดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณหน้าโรงเรียนและภายในโรงเรียนบ้านท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาในวันเปิดเรียนวันแรกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่คณะครูและนักเรียนอย่างเข้มงวดซึ่งในวันนี้นายสามารถวราริสัยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายอาดุลพรหมแสงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต1ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมครูและนักเรียนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจด้วย ทั้งนี้การรักษาความปลอดภัยครูและนักเรียนเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าซึ่งนอกจากดูแลบริเวณโรงเรียนแล้วยังวางกำลังรักษาความปลอดภัยในเส้นทางที่คณะครูใช้เดินทางไปยังโรงเรียนนอกจากนั้นยังรักษาความปลอดภัยวัดและชุมชนไทยพุทธบริเวณรอบโรงเรียนด้วย ต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะอาร์เซนอลบุกไปตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อประกาศคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบอัตโนมัติ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 4 ของตารางเปิดบ้านพบอาร์เซนอลทีมอันดับ 3 โดยเกมนี้เป็นการแย่งอันดับ 3 ของตารางเป็นอย่างน้อยเพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติครึ่งแรกผ่านมาถึงนาทีที่ 30 อันเดร เอเรเร่ทำประตูให้แมนยูขึ้นนำก่อน 1-0 รักษาสกอร์นำไว้ได้จบครึ่งแรกครึ่งหลังอาร์เซนอลบุกหนักขณะที่เจ้าถิ่นต้องเสียดาวิก เดเคอาผู้รักษาประตูออกจากสนามไปหลังมีอาการบาดเจ็บและเปิดโอกาสให้บิกตอร์ บาลเดสลงทำหน้าที่แทนกระทั่งนาทีที่ 82 ค่ะ ทีโอ วอลคอตที่ลงมาเป็นตัวสำรองสวมบท super sub เปิดบอลฉลับไทเลอร์แบ็กเกตเข้าประตูตัวเองตีเสมอเป็น 1-1 และจบเกมด้วยสกอร์นี้ทำให้อาร์เซนอลบุกมาแบ่งแต้มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 71 แต้มจาก 36 นัดรั้งอันดับ 3 ต่อไปนำแมนยู 2 แต้มเตะน้อยกว่า 1 นัด ส่วนคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะเชลซีแข่ง 36 นัดมี 84 คะแนนแมนซิตี้แข่ง 36 นัดมี 76 คะแนนอาร์เซนอลแข่ง 35 นัด 71 คะแนนแมนยูนะคะแข่ง 36 นัดมี 69 คะแนนลิเวอร์พูลแข่ง 36 นัดมี 62 คะแนนค่ะ มาต่อกันที่คองเก้ ลอเรนโซนะคะก็คว้าแชมป์โมโต GP สนามที่ 5 เฟรนช์กรังปรีที่แชมป์เป็นสนามที่ 2 ติดต่อกัน รถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกโมโต GP สนามที่ 5 ของฤดูกาลเฟรนช์กรังสปีที่เลอมังบูกาติเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศส ในรอบชิงชนะเลิศคองเก้ ลอเรนโซจากทีมยามาฮ่าออกนำตั้งแต่ออกสตาร์ทก่อนบิดเข้าเส้นชัยคันแรกด้วยเวลา 43 นาที 44.143 วินาที คว้าแชมป์ไปครองเป็นสนามที่ 2 ติดต่อกันอันดับ 2 ค่ะเป็นของเพื่อนร่วมทีมวาเลนติโน รอสซี่ส่วนอันเดียโดวิซิโอโซสังกัดดูคาติเข้าป้ายอันดับ 3 ขณะที่มาร์ค มาร์เกวสเจ้าของตำแหน่งโพลโพซิชันจากเลปโซฮอนด้าจบอันดับ 4 สรุปตารางคะแนนล่าสุดนะคะวาเลนติโน รอสซี่ยังคงรั้งจ่าฝูงต่อหลังเก็บเพิ่มเป็น 102 แต้มตามมาด้วยลอเรนโซมี 87 แต้มโดยสนามต่อไปอิตาเลียนกลางปีจะดวลความเร็วที่มูเจลโลเซอร์กิตประเทศอิตาลีระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ และกลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
สอดส่องการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใสและเป็นธรรม เสนอแนะให้การบริหารราชการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในหน่วยงานของรัฐ โอกาสครั้งสำคัญของภาคประชาชน ที่จะได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ให้เกิดความโปร่งใส คุ้มค่า และสร้างความมั่นคง ให้กับประเทศชาติอย่างยั่งยืน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
เรามีกรรมเป็นของของตน เราทำดีจักได้ดีเราทำชั่วจักได้ชั่ว แต่ว่าสิ่งอื่นนั้น ไม่ตรัสว่าเป็นของของตน ชีวิตร่างกายนี้ก็ไม่จะเป็นของของตน ทรัพย์สมบัติทั้ง